ยังน่าเป็นห่วงนะคะสำหรับโรคติดเชื้อไวรัสซิก้าค่ะ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมาพบผู้ป่วยครบทุกภาค กระจาย ยี่สิบเอ็ด จังหวัดจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง รายนะคะ ซึ่งโรคนี้ก็มียุงลายเป็นพาหะนำโรคค่ะ และที่น่ากังวลก็คือโรคติดเชื้อไวรัสซิก้าสามารถติดต่อจากแม่สู่ทารกในครรภ์ได้ เพราะหากแม่ติดเชื้อก็อาจจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงนะคะ ก็คือทารกเนี่ยเกิดความพิการทางสมองและก็ระบบประสาทค่ะ ส่งผลให้ทารกที่เกิดมามีความผิดปกตินะคะ อย่างเช่น ศีรษะเล็กค่ะ การได้ยินผิดปกติ และก็พัฒนาการช้านะคะ ซึ่งทางกรมควบคุมโรคค่ะ ก็มีการแนะนำให้หญิงตั้งครรภ์นะคะ ต้องป้องกันตนเอง อย่าให้ถูกยุงกัดค่ะ รวมถึงต้องฝากครรภ์ตลอดระยะเวลาที่ตั้งครรภ์จนกว่าจะคลอดนะคะ หากตรวจพบว่าติดเชื้อไวรัสซิก้า ต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด โดยสูตินรีแพทย์ค่ะ รวมถึงช่วยการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะ โดยใช้มาตรการ สาม เก็บป้องกัน สาม โรคคือ เก็บบ้านให้สะอาดไม่ให้ยุงลายเข้ามาเกาะพักค่ะ เก็บขยะให้เรียบร้อยไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย และเก็บที่สามก็คือเก็บภาชนะเก็บน้ำให้มิดชิดนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ยุงลายลงไปวางไข่ค่ะ รวมถึงป้องกันตนเองจากการไม่ให้ถูกยุงกัดด้วยการทายากันยุง นอนในมุ้งหรือว่านอนในห้องที่มีมุ้งลวดกันยุงเพื่อป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสซิก้า โรคไข้เลือดออก แล้วก็โรคไข้ปวดข้อยุงลายนั่นเองค่ะ